เออก๊อฟ
อยากโปอ่ะ
ไอ้เหี้ย ตีเลยนะเนี่ย
Okay, let's go.
ลองอ่ะ
สัตว์เฮือ
เอ๊ะหันหลังให้มันหันหลังให้มันเวลามันมาหันหลังให้มัน
โอ้
เอ็กแตกเลยคนแรก
ไม่รอดแล้ว มันเห็นเมื่อไหร่ก็โปมองเหรอ ไม่เห็นแล้วใช่ป่ะ โปอะไรวะทำไมมันยิงเร็วจัง
เอ้ย
ทำไมมัน
อี
ยิงเร็วจังอ่ะ
กระโปรงไงสัตว์บอยิงรัวด้วยไง
มาแล้วก๊อฟยาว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 
แล้ว
Bomb has been planted.
ยาวก๊อฟมันอยู่ยาวแล้ว เออ
ไม่รอดอ่ะ
ไม่มีในที่นี้ก็ดักด้วยสัตว์ โอ้ยเดี๋ยวให้เพื่อนโหลดโปรให้เลยไอ้
Bomb defused.
ไก่
Mission fail.
เฮ้ย ส่งไปในห้อง GM เลย
Okay, let's go.
มันเห็น
ไหนไหนเนี่ย
เย็ดแม่ดาเลย โอ้ย เดี๋ยวจะเอ็กเข้า วิ่งหาเที่ยววิ่งไอเอ็กวิ่งดิ
ไอ้สัตว์
วางเลยเอ็กวางดิเอายืนรอพ่อ
เอาไอ้มึงหลังไง ว่าหลบมึงเหี้ยอะไร
เมากาวเอ็ก
Bomb has been planted.
ผมนี้ก็เอ็กลงมาล่างเอ็กลงมาล่าง
ตาย เอ็กตาย
เอามา
อ้าว
โอ้ย
ตาย
พอเหอะไม่ไหวแล้ว ยอม
โอ้ไอเอ็กมาเล่นต้องจะโป
Bomb defused.
เลยเหรอ
แต่แม่งอยู่ร้านเกมแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
ก๊อฟอัดยัง
Mission fail. All right, let's move out.
เอ้ย ลงใจก็ร้อยไอ้ก๊อฟ
ไม่ตายไม่ตาย
ดูครับโปครับดูนะ ไหนครับ
เออ
นี่กูอ่านแล้วดูนะดูนะ
Protection.
สัตว์โปพ่อ นะครับใช่ไหม ใช่ไหมโอ้โห
เรียบร้อย
เดี๋ยวใจกันร้อยรอมึงอยู่ไอ้สัตว์
ก็มีคนขำด้วย
Okay, let's go.
นี่ครับหนึ่งเงินครับ15ตายหนึ่งสไนบุกครับ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ตายตัว
เป็นร้อยรอคุณอยู่ครับ
เหี้ย
โอ้ย คุยเอ้ย ไป
ไปทำเหี้ย
Blue team win.
ป๊อปเตะไป มาแล้วครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นี่อย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะ